สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาน้องเอลซ่าไปใส่บาตรนะคะ วันนี้วันเกิดน้องเอลซ่านะคะ วันนี้สาวน้อยตื่นสายไม่ได้อาบน้ำนะคะ ล้างแต่หน้า <laughs> ล้างแต่หน้าดูนะคะ นำทีมโดยน้องแป้งหอมนะคะนุ่น เดินแล้วนะคะ นี่กำลังจะพาเด็กน้อยไปใส่บาตรนะคะ วันนี้วันเกิดของน้องเอลซ่านะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ร่วมอวยพรวันเกิดให้น้องเอลซ่าด้วยนะคะ น้องครบสองปีวันนี้นะคะ น้องเกิดวันที่สองพฤศจิกายนนะคะ ไม่ได้อาบน้ำเลยสาวน้อย
อากาศหนาว
เอออากาศหนาวนะคะ ก็เลยไม่กล้าอาบน้ำให้น้องนะคะกลัวน้องหนาว
ล้างแต่หน้า
อ่า นี่นะคะ พาเด็กๆไปใส่บาตรแล้วบรรยากาศ ก็จะสดชื่นนะคะ บรรยากาศก็จะสดชื่นนะคะ ตอนนี้ก็ อ่านะคะ เราก็ <laughs> จะมาใส่บาตรนะคะ จะมาใส่บาตรเนาะ จุดแรกเราใส่อ่าเราใส่ไม่ทันนะคะ เราก็ต้องมาจุดสองนะคะ นี่ ตรงนี้
ถ้ายังยำเองมาล่ะ
ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน
ถอดเท้าถอดเท้า
เท้าก่อนนะคะ
ถอดรองเท้านั่งลงนั่งลง จ้า
วันเกิดหนูนะคะ
จ้า อันนี้อันนี้มาใส่ไหมลูก
โอ้เอกไม่บุคคลที่อุ้มเลย
แต่น้อง
คลายจ้ะ
ไม่มาใส่จ้า
เด่นเนาะ
จ้าจ้าก่อน
เอาใจฉันตัวตัวสันว่ายังมวน ฮะ ตัวใจตัวสัน
ก็ได้เด็กคือเซล
นี่ไง
แต่ติด
ก็เลยเย้ไปโน่นนำมานึ่งละเนาะ
เอาเอาไปลึงนั่นไหนก็หัดเยอะซะเยอะ
เอา นี่เอาวิซึมมอยสกันนำมานึ่ง
แต่ตะโมตะโมก็ดักเกิดเก่งใช่ไหม
อืม
นั่งลงนั่งลงก่อน จ้าก่อน จ้า อันนี้ใส่ให้เด้อใส่หลวงตาเด้อ ลุกขึ้นใส่ให้หลวงตาก่อน
เปรี้ยวเนี่ยนะ เราสั่งกรอย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสี
เนสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังภาลัง
กูเนี่ยก็จะขาดเป็นไร
อืม นี่ไงโจปีชนะมันเกิดเวียงไง บาทวันที่สอง
เกิดปี ឆ្នាំ
บาทปีชนะ
เกิดชื่อบนอะบ้า
อันนี้มันเต้นเก่งบอกเก่งเก่งก็คุยได้ไม่ก็อยู่ได้เองเลยบาท
สวัสดีค่ะก่อน
นี่กำลังโจโรงเรียน บอกเก่งเก่งเวลา
สวัสดีค่ะ
มันก็ถึงได้
บาทนี่มันเกิดเวีย
เออแต่ตะวัน
ใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็จะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเดินกลับไปทางอ่า ข้างหลังบ้านนะแม่น้ำมูลนะคะ นำทีมโดยเด็กหญิงแป้งหอม
เอาไปเดินชิดๆหน่อยลูก ไปเดินเลยลูก แม่หอมรถถอยลูก เอา เอา เอามาเซลฟี่ก่อนสิมาเซลฟี่ก่อนสิ เอา ระหว่างที่เดินกลับนะครับก็
ระหว่างที่เดินกลับนะคะหนุ่ม เด็กน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้วันคล้ายวันเกิดไปใส่บาตรมาให้เอลซ่าวันคล้ายวันเกิดของน้องเอลซ่าวันนี้ เออคิว เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนคุณก่อน
อันนี้ก็เป็นพี่น้องนะคะเป็นพี่น้องของพ่อควานนะคะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เอาไปไปน้อง อ่าเดี๋ยวด้วย
อันนี้ก็แม่น้ำมูลนะคะ ถึงแล้ว
โอ
นี้ ่แม่น้ำมูลน้ำยังไหลเชี่ยวแรงเลยนะคะ น้ำยังไหลเชี่ยวแรงเลย แป้งหอมมาดูน้ำมูลกันแล้ว นู่นแม่น้ำมูลอยู่นู่น อันนี้คือข้างหลังบ้านน้องเอลซ่านะคะ ก็จะ ติดแม่น้ำมูลแบบนี้ สวยงามนะคะ ค่ะตอนนี้ก็
อะอะ เฮ้ยเอลซ่าเล่นดินแล้วโอ้ย
โอ้โห เล่นดินแล้วนะคะตอนนี้
เอลซ่าเล่นดินทำไมเนี่ย
ใส่ชุดสวยมาเล่นดินแล้วน้องเอ
จ้า
ล
อะ
ฝากกดไลค์กดแชร์น้องเอลซ่าด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์เท่ากับหนึ่งกำลังใจค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องเอลซ่าด้วยนะคะ วันนี้วันเกิดน้องเอลซ่าก็ร่วมอวยพรวันเกิดให้น้องเอลซ่าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องควานก็ขอไปด้วยจบอ่าจบคลิปไปด้วยภาพสวยๆนะคะอ่าน้องเอลซ่ากับน้องแป้งหอมนะคะนี่นะคะเป็นบรรยากาศสวยๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเอลซ่าสวัสดีค่ะก่อนนะเอลซ่าเข้ามา
แป้งหอมสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีนะคะค่ะ
บนสูงก่อนสวัสดีก่อนบนสูงก่อน
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สูงขอบคุณค่ะขอบคุณครับพี่ๆสูงก่อน <laughs> ได้แค่นี้